พูดถึงเรื่องกองทุนประกันสังคมและสิทธิสวัสดิการของผู้ประกันตน
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการอยู่ระหว่างการเดินทางไปเยือนเอสโตเนียนะครับ แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนถกกับทางประกันสังคมเอสโตเนีย เพื่อที่จะยกระดับบริการการให้สิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนของประกันสังคมไทย ว่ามีแนวทางอะไรที่จะเพิ่มสิทธิประโยชน์และการดูแลได้บ้าง คือมันมีสองส่วนหนึ่ง การทำให้กองทุนเนี่ยมีความมั่นคง วันก่อนรัฐมนตรีก็บอกว่ามันมีช่องทางในการลงทุนอะไรบ้างที่ปลอดภัยด้วยแล้วสองก็คือเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆครับ รัฐมนตรีพิพัฒน์บอกว่า สำคัญก็คือเอสโตเนียเนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เชื่อมโยงข้อมูลการประกันสังคมกับหน่วยงานอื่นๆในการให้บริการและช่วยเหลือเยียวยาผลตอบแทนทุกช่วงวัยใช้ Big Data ตั้งแต่แรกเกิดให้สิทธิประโยชน์ค่าสงเคราะห์บุตรจนถึงอายุ สิบแปด ไม่จำกัดจำนวนคนคำนวณรายได้ผู้ปกครองเก็บข้อมูลด้านการศึกษาคำนวณรายได้ผู้ทำงานให้โอกาสผู้ว่างงาน จนถึงการจัดการรายได้หลังเกษียณครับ คือเอา Big Data เอาข้อมูลเทคโนโลยีดิจิทัลเอามาใช้หมดครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างที่ดีก็จะนำกลับมาเพื่อพิจารณาประยุกต์ฮะ กับทางประกันสังคมของเราเอง นะว่าจะเอามาประยุกต์ใช้อย่างไร นี่คือภาพบรรยากาศการเดินทางไปแลกเปลี่ยนกับทางประกันสังคมเอสโตเนีย
ค่ะ
อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจนะเพราะว่า ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมของไทยเนี่ยมีอยู่หลายล้านคน นะแล้วก็ทำงานส่งทุกเดือนรัฐสมทบ นายจ้างสมทบ แล้วก็หวังจะได้สิทธิประโยชน์สิทธิคุ้มครอง แต่ขณะเดียวกันกองทุนก็ต้องมั่นคงด้วย ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกองทุนเนี่ย จะ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านว่าเจ๊งเนี่ยในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นต้องมีการทำอะไรสักอย่าง นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้กระทรวงแรงงานและทางบอร์ดประกันสังคมก็กำลังพยายามดูอยู่
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องประกันสังคม